แข็ง ยวง ยวงนมหมูใช่ไหมเนี่ย ยวงนมอ่ะ เป็นแต่แซ่บเนาะ เออ ใครเอามันอ่ะมึงติงนี่ จมไหม
นี่ไทยด้วยไทยด้วยดิ ยังไม่ได้ใส่รสดียังกินเหมือนจานเลยบอก
อันนี้
จิ้งหรีดทอด
จิ้งหรีดทอดครับจิ้งหรีดทอดเอาลุงติงกินโชว์เลยนี่
ไม่น่ากินละท่วมหนูไม่จะได้ จ้าเอ
เห็นเราไม่ได้นะนี่
อืม
เห็นเราไม่ได้จนแบน
อืมอย่าให้เห็น ยังไม่หาว่าโฆษณาเรา
กินอะไรอ่ะ นะ
ผิดพรบ
อ่าอย่าที่แคมเพิร์ดทั่วอีกนะหมากัดตีเด้
โฆษณา มึงก็รบแต่ก็เมีย ว่าใจทั้งหน่อยทั้งหน่อยว่ะ เมียมาอ้างว่าแต่ ทั้งหน่อยไปเทมัดแล้วเทมัดแล้ว
จิ้งหรีดทอด สุกไหมอ่ะทำไมมันนิ่มแท้
มันไม่กรอบเนาะ
ฮะ
มันไม่มันไม่กรอบมันทอดไม่กรอบเนาะ เขาหนึ่งแล้ว
นี่นะ
เออเขาหนึ่งแล้วยังเขาแช่ตู้ไว้
วางแบบกันก้นมันน่ะ
อืม หนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้วแช่ตู้อ่ะ
แล้ว
อย่างอร่อยเลยเดี๋ยวกินย่องนมอีกพอดีเลย
ไม่เอาเอาอะไรเรา
ใช่ดอกน้ำมันมันน้อยมันไม่ค่อยกรอบ
ไอ้นั่นมันกินสี่สิบ
ไปดูยวงนมยวงนม
มาดูลงนมเร็ว
กินไหมเนี่ย
มาดูลงนมเร็ว ไอ้เตาอะไร คือโหลดไปเพื่อนไป
ยวงนมย่าง
น้ำหมักใส่หมัก
อืม สูตรไหนนี่สูตรไหนนี่น้ำอะไรนะ
น้ำหมัก พริกไทย
ใส่น้ำหมักพริกไทย ว้าว แซ่บแซ่บ
อ้ายน้ำจิ้มเยอะ
ใส่หมดห่อเลย
ของแซ่บ
แซ่บ อีกไหม ทอดไงกรอบ
มีทอดกรอบ อืมได้ เหมือนเดิม
โอ้ยแซ่บแซ่บ
นะ
เอออร่อยอร่อย
สองตัวเลยที่จะเย็นมีโลหรอ
อร่อย
อร่อยเองเหรอ
เปลี่ยน
ฮะ
ไม่ได้ที่จะฟันดองเขา
จ่ายเขายัง
แต่กรอบกว่านี้นะ
นี่พอได้แล้ว ทอดชาไทยนี่เรื่องนิดก็ซื้ออยู่ในใบเตยเนี่ย ใบเตยใบมะกรูด
อืม
นี่ใบมะกรูดยังเคี่ยวไม่ได้ยังเหนียวอยู่
มันกูต้องกรอบ ในน้องกี่ไม่มีอันไหน ทอดอร่อยหรอก
ถ้าถ้าแบบแบบไม่ค่อยนั่นแบบไม่ค่อยมันเหนียวมันจะหวาน
อืม
ถ้าว่ากรอบมันก็อีกอีกรสชาติ
นี่มันไม่กรอบมันทอดกับให้ใบมะกรูดมันกรอบ ทอดใบมะกรูดก่อนน่ะเราก็เอาอันนี้ลง
ใบมะกรูดแต่แต่สองตำมนประมาณ
อืม เนาะ จิ้งหรีดทอด
ไหม
จิ้งหรีดเลี้ยงเองครับ
ยังไม่ได้กินยวงนมเลย